ไปกิน ถ่ายไปเดี๋ยวมันตัดเนาะ
เอาคือบ่มีไผมานั่งนี่
โอเคเนาะ มาบอกสมัยมานั่งนี่
ต้นมะนางอยู่จ้านะ
ไอ้ต้นมานั่งใกล้ๆแน่ต้น
ซุ่มแซวโอ้ได้เจ้าคุ้มค่าขนาดหมอตู
เอาละบ่ <laughs> เดียวเลยเนาะ
รวบหัวรวบหางเลย
เอาละ หนึ่งสอง
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกๆช่องเลยครับเด้อมื้อนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ของ ตามภาษาบ่าวลาวนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ รวมกลุ่มยูทูบเบอร์ <laughs> เข้ามาในสวนสาธารณะของประเทศไทยครับทุกคนมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมครับผม
แมนแล้ว
มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมมื้อนี้อ่ายูทูบเบอร์ลาวพร้อมด้วยยูทูบเบอร์ไทยกราบสวัสดีครับพี่อสูรสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่อสูรสวัสดีครับ
คือ
สวัสดีครับ
ก็สบายดีป่ะสบายสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีบ่โบสบายดีสบายดี
สบายดีทุกคนสบายดีทุกคน
สบายดีสบายดีเพื่อนสบายดี น้องลา
สบายดี
สบายดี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 กะ วันนี้เหมือนกับรวมรวมรวมกลุ่มกันนะครับผมแต่ไม่ใช่ตั้งแก๊งนะครับทุกคนก็คืออย่างนี้ วันนี้ ใช้คำว่าเป็นวันพิเศษนะ
ครับผม
ที่เราได้รับอานิสงส์จากคนไทยผมผมขอใช้คำนี้นะครับทุกคนขออนุญาตพี่อสูรนะครับพี่
ครับผม
นี่คือพี่อสูรคนเดียวที่พวกเรามาลุมเลยนะวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แรงงานลาวมาลุมอ่า พี่
ช่องช่องพี่เขาชื่ออะไรนะ
อสูรกายสายล่า
อ๋อ
อันดับแรกฝากก่อนเลยไหมให้พี่อสูรกายสายล่าก็คือฝากกดติดตามพี่เขาด้วยนะครับผม
อ่า
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของ
ตามภาษาบ่าวลาว
ลาวลาว
ตามภาษาบ่าวลาวครับผมขอฝาก
ครับผม
ขอฝากพี่ๆน้องๆคนไทยนะครับส่วนมากก็จะเป็นคนไทยแหละเนาะ
ใช่ครับ
ที่ติดตามตามภาษาบ่าวลาวนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขอฝากช่องของอสูรกายสายล่าด้วยนะครับผม
ครับผมก็
ฝากกดติดตามทิ้งไว้ให้หน่อยครับอสูรกายสายล่าก็จะทำเกี่ยวกับ เกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่มาลักลอบเข้าเมืองอะไรพวกนี้ครับแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็มาทำงานที่ผิดกฎหมายนะครับ
ครับผม
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของเรานะครับผมรัฐบาลของไทยเรานะครับ
ก็อันนี้อันนี้คือเป็นช่องของพี่เขานะครับ
แล้วก็หลายๆเรื่องครับผมช่องของผมครับ
ไม่เกี่ยวกับผมนะตรงนั้น ครับผมก็คือก็คือต้องต้องต้องแย้งให้ฟังก่อน
อ่า
นะครับผม
ครับ
ก็
นี่แหละครับประมาณนี้
ก็วันนี้ผม ผมก็จะจะจะมาถามพี่เขาเหมือนกัน ในความเรื่องความรู้สึกวันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับอ่าแรงงานหรือไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะเพราะว่าอันนี้เป็นช่องของบอลตู่เนาะ
ครับ
ครับ
ส่วนส่วนช่องของพี่เขาก็ทุกคนอ่าชอบแบบนั้นก็ต้องไปติดตามดู
เข้าไปติดตามกันได้
ครับเข้าไปกด
อ่าไปรับฟังกันได้
ว่าพี่เขาพูดเกี่ยวกับอะไรเราก็ไปดูด้วยกันทุกคนเนาะ
ดูครับ ครับผม
ก็วันนี้ผมอยากถามอย่างนี้นะครับพี่
ครับ
พี่รู้สึกยังไงวันนี้ที่ ทุกคนนะไม่เฉพาะแรงงานเนาะ
ครับ
ที่ได้รับอานิสงส์จากอานิสงส์จากคนไทยนะ
ครับ
คือทุกคนได้ใช้บริการรถไฟฟ้า ฟรี
ครับ
พี่รู้สึกยังไงอย่างเงี้ยพี่พี่เป็นคนให้นะอันนี้คือพี่เป็นคนไทยพี่เป็นคนให้
ครับผม ครับ ก็
ในนามคนให้
พี่ว่ารู้สึกว่าดีมากเลยปกติแล้วพี่ไม่เคยนั่ง นั่งครั้งแรกเลย ตั้งแต่สมัยสิบแปดปีที่แล้ว
เหรอครับผม
ใช่ครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากนั่งนะเพราะว่าการทำงานของพี่เป็นช่าง
อ๋อ โอ
ต้องขับ้รถเองไง
อ๋
ขับรถเองไป
ครับผม
แต่มาวันนี้เนี่ยมานั่งผิดๆถูกๆผิดๆถูกๆ
โอ้โห
นานแล้ว
แต่ก็สะดวกสบาย
อืม
มากเลย
นะ
แล้วก็ แนะนำเลยนะพี่น้องพี่น้องคนไทยนะ
ครับผม ครับผม
ถ้าเป็นผมนะ มาทำงานเนี่ยผมจะไม่เอารถมาเองเลย
โอ
นั่งรถ้ไฟฟ้ามันสบาย
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดเนาะ
ใช่เมื่อก่อนเนี่ย พี่เนี่ยอยู่ อยู่รังสิตแหละนั่งนั่งรถ
อ๋อ
นั่งรถเมล์มาตลอดเลย
อ๋อครับผม
ทั้งยืนทั้งแออัด แล้วก็ร้อนด้วยนะ
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าสายสีแดงที่อยู่รังสิต
สวย
เพิ่งจะ
สวยมากนะสายนี้
ใช่ใช่เพิ่งจะทำ
เอาแสดงว่าวันนี้พี่นะนั่งสายสีแดงมาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ข้างในเป็นไง
โอ้หรูหราครับ
หรูหรามาก โอ้โห
สวยงาม
ก็ก็ผมผมว่าอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือ
ครับ
อ่าพวกเรานี่ทำไมผมใช้คำว่าอานิสงส์นะก็คือวันเนี้ยมันเหมือนกับอ่าเป็นเป็นอ่าเรียกอะไรนโยบายไม่อยากให้คนใช้รถเยอะ
ครับใช่
ให้ลดอ่ามลพิษมลภาวะ
ใช่
อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าคนไทยไม่มีน้ำใจนะ แค่กันไว้ให้แค่คนไทยก็ได้ใช่ไหมครับพี่
ตรวจบัตรเนาะ
ใช่กันให้แค่คนไทยให้
ตรวจตรวจบัตรเอาครับ
ให้คนไทยใช้ให้ใช้ฟรี
ครับ
ส่วนส่วนแรงงานหรือว่าชาวต่างชาติก็จ่ายค่าบริการทั่วไปเพราะทุกคนก็พร้อมเดินทางอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม
แต่ในทีนี้ มันจะแตกต่างออกไปครับทุกคนพอคนไทยให้กับให้คนไทยเสร็จปุ๊บ
ใช่
คนไทยก็ยื่นยื่นสิ่งนั้นให้กับทั้งแรงงานและก็นักท่องเที่ยว
ใช่
ได้รับอานิสงส์นี้ด้วยครับทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าน้ำใจคนไทยผมชื่นชมเลยนะครับพี่
ใช่พี่เห็นด้วยกับรัฐบาลครับเพราะว่าแรงงานต่างชาติที่เขาเรียกว่าแรงงานต่างด้าว
ครับผม ครับผมใช้ได้เลยคำนี้
ก็เปอร์เซ็นต์น้อยพูดถึงกับคนไทยแล้วก็คนไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าล้านเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
พูดถึง แรงงานต่างด้าวก็ สองล้านถึงไหมสามล้าน
น่าจะถึงนะพี่จะรวมกันหลายสามสี่ชาติเนี่ย
อ่า
ถึงนะถึงนะครับผม
เอาห้าล้านหกล้าน
ครับผม
ก็แค่นิดเดียว
โอ้
ก็ บางที ก็อาจจะขับรถมาเองด้วยก็มีเราก็ต้องลดลดตรงนี้เห็นด้วย
อ๋อครับ อ่าฮะครับผม
เห็นด้วยกับรัฐบาลเนาะ
ครับครับครับ
แล้วก็ จริงๆก็อยากให้ขยายเวลานะเนาะแต่คงจะใช้งบประมาณเยอะใช่ไหม
วนเยอะนะพี่เห็นว่ามูลค่าเป็นพันล้านเลยนะถ้าถ้าพูดถึง
อืมอันนี้
ถ้าถ้าเกิดว่า อ่าถ้าเป็นประเทศหรือว่าคนที่จิตใจคับแคบเนี่ย
ใช่
โอ้พันกว่าล้านสร้างอะไรได้มากมายนะพี่
ครับ
โอ้โหมูลเจ็ดวันผมตอนแรกผมตกใจมาก
นี่คือก็เท่ากับวันตกตีเป็นวันก็วันละร้อยสี่สิบล้านบาท
ฟังนะ
อืมวันละร้อยสิบล้านใช่
อ๋อตก
วันหยุดด้วย
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ยี่แปด
อืม
อ่าประมาณสัก อ่าเก้าร้อยกว่าล้านเนาะ
อ่า
เก้าร้อยกว่าล้าน
ไม่ใช่อย่างนี้นะบอแจ๊บก็คือถ้าเกิดว่าถ้ามันดีเขาก็จะ ขยายเวลาต่อ
อ๋
อืม
ฟรีไปอีก
อ
ครับ
ให้ประชาชน
ทำไม โหอันนี้อันนี้ด้วยความที่เราไม่มีการศึกษาเนาะบางทีเราเราเรามองว่าเฮ้ยเงินขนาดนี้เหมือนกับโยนทิ้งอ่ะอันนี้อันนี้แต่ไม่ใช่นะแต่รัฐบาลเขามีแน่นอนประเทศไทยคนไทยเขามีอยู่แล้วว่ามันจะต้องอ่า
สม มัน อืม
ถ่วงดุลกับอะไร หรือว่ามันจะแมทกับอะไรได้ด้วย การท่องเที่ยวมันจะเติบโตขึ้นไหม หรือว่าการเดินทางของประชาชนจะสะดวกสบายแล้วเศรษฐกิจมันจะกระตุ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันจะมันจะพุ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้เนาะพูดในคนที่ไม่มีการศึกษาในความคิดของผมนะไอเราก็จะกอดเงินที่อ่ะก้อนนี้มาไว้ก่อนแหละถ้าเป็นคนแบบว่าอย่างบักแจ๊บเนาะอันนี้ในมุมของคนไทยพี่มองว่ายังไงครับพี่
ก็สี่ห้าวันนี้ก็ต้องประเมินว่าตรงเนี้ยที่เสียรายได้ไปเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับบรรยากาศฝุ่นที่เราได้มาไหม
ครับ โอ้
แล้ว
โอ้
ชื่อเอากันเลยนะ
ก็ อาจจะต้องขยายต่อไป
อ๋อครับผมก็คือว่า
ถ้าถ้าเกิดว่ามันมลพิษมันลด
โอ
ได้จริง้
ใน
อ่า
แล้ว
มุมมองของพี่อสูรเหมือนกับว่า
ใช่
อ่ามองถึงว่าอ่าอากาศนี่จะบริสุทธิ์ขึ้นหรือเปล่า
ใช่
มันจะคุ้มค่าไหมกับการที่เราอ่ายอมยอมเสีย
ใช่
เงินจำนวนนี้ไปแล้วก็ได้อากาศที่ดีขึ้นมลพิษมลภาวะต่างๆลดลง
ใช่ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยลงเบาบางลงหรือว่าอาจจะไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันจะมันจะได้อย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ
ครับ
เหมือนกับได้คุ้มเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ครับนั่นแหละอืม
อันนี้มุมมองคนไทยนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้มองไกลขนาดนั้นแน่นอนนะผมจะมองแค่ว่าโอ้ตอนแรกผมถามเจ้าที่ใช่ไหมเจ้าที่บอกว่าอ่ะฟรีทุกสายเฮ้ยตกใจตอนแรกคิดว่าแค่วันเดียวด้วย
พวกพวกเราพวกเราน่ะคือตะลึง
เจ็ดวันเอ้า
ตะลึงไม่เคยเห็นอย่างนี้นะ
ใช่วันนี้วันนี้วันนี้บอกจะมีมีการไปสอบถามเจ้าหน้าที่เลยนะ
ครับ
ตรงตรงที่อ่ารถไฟฟ้าตรงคูคตอ่ะ
ครับ
คือตอนแรกผมก็คิดในใจเราต่างด้าวเราจะได้ขึ้นฟรีหรือเปล่านะก็ผมไม่ได้ฟังข่าวผมไม่ดูรายละเอียดเนาะ
กลัวนะ
ครับ
ขึ้นไปก็ถามก่อนเลยเจ้าที่บอกฟรีหมดฟรีหมดผมมีมีคลิปวิดีโอด้วยขออนุญาตด้วยเรียบเรียบร้อยว่าถ่ายถ่ายได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็ไปขออนุญาตอีกทีนึงนะหัวหน้าเขาเรื่องว่าให้ผมถ่ายก็บอกว่าตั้งกล้องไม่ได้แต่ว่าถ่ายโทรศัพท์ได้นะผมก็บอกว่าผมทำยูทูบนะผมทำช่องอ่ะได้เลยเจ้าหน้าที่ก็แต่ถามไม่ยาวเนาะเราก็ไม่อยากรบกวนเยอะเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานก็แจกแจกไอ้เขาเรียกอะไรนะพี่การ์ดเหรอการ์ดมันบอก
บัตรบัตร
บัตรเนาะบัตรบัตรเนี่ยผมก็เลยถามสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้คำตอบมาถือว่าโอ้โหผมนี่
บัตรผู้โดยสาร
แล้ว
ตกใจเลยนะ
แล้วน้องๆคิดว่ายังไงคนเยอะไหมคิดว่าคน
อุ้ย แน่น
คงจะ
แน่นทุกทุกเที่ยวเลย
คงคงจะไม่ไม่ขับรถมาเองเนาะ
ใช่ใช่แต่
มาตรการเนี่ย
ลดแน่นอน
ลดแน่นอนเนาะ
ผมเชื่อว่าการการเดินทางเนี่ยทั้งคนไทยก็ลดลดการใช้รถแน่นอนแต่ว่าจะให้ไม่ใช้เลยไหมมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าบางเส้นทางบางเส้นก็
ใช้รถใช้รถครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่
จำเป็นต้องใช้รถเนาะ
ใช่
แต่ว่าผมเชื่อว่ารถเพราะว่าอะไรผมว่ามีความโล่งขึ้นนะถนน
อืม
ที่มันมันรู้สึกว่า
ลอง
เหมือนกับมองขาดเหมือนกันนะ
ครับ
ทางทาง
เดี๋ยว
ทางรัฐบาลมองขาดเหมือนกันนะ
ดูจริงๆต้องดูพรุ่งนี้วันจันทร์
โอ
วัน้วัน
รถ
เนาะ
ปกติ
โล่งนะ
วันทำงาน
เพราะเพราะว่าเพราะว่าวันนี้มัน
อืม
มันเป็นวันอาทิตย์อยู่เนาะ
วันอาทิตย์วันหยุด
อาจจะออกต่างจังหวัดมั่งไปเที่ยวมั่งอะไรอาจจะยังยังดูไม่ออก
ครับ ครับ
ก็รอดูนะครับทุกคนก็นี่ผมว่าเป็นเป็นความกล้าเหมือนกันนะ <laughs> ในความคิดผมเป็นความกล้าเหมือนกันที่จะโยนเงินเงินพันล้านเนี่ยนะพูดที่ผมชื่นชมเลยแต่ผมมั่นใจในในการตัดสินใจของคนไทยนะผมมั่นใจเสมอ
ใช่ใช่ มหาศาลเลยนะ
ถ้าถ้าพี่อยากฝากอะไรถึงอ่าคนที่มีโอกาสเนาะมีโอกาสได้ได้มาใช้บริการได้รับอานิสงส์แบบนี้เนาะโดยเฉพาะแรงงานหรือว่านักท่องเที่ยวใครก็แล้วแต่ชาวต่างชาติที่เข้ามาประเทศไทยพี่อยากฝากอะไรถึงถึงพวกเขาเหล่านั้นเนาะพี่ในนามคนไทยคนหนึ่งที่เป็นผู้ที่เป็นผู้ให้แล้วกันผมบอกงี้เป็นผู้ให้แล้วกันครับพี่
ก็จริงๆถ้าเกิดว่าไปทำงานทุกคนก็น่าจะใช้อยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
น่าจะใช้อยู่แล้ว
ครับผม
คนต่างชาติเพราะว่ารถลาอะไรก็ไม่มีหรอกก็
เนาะ
นอกเหนือจากฝากมันก็ไม่มีอะไรฝากหรอกก็คือฝากเรื่องความสะอาดช่วยกันเนาะ
อืมครับผม
ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
ครับผมครับผม
เท่านั้นเอง
โอ้ก็ขออนุญาตพี่เขารับโทรศัพท์ก่อนครับพี่ในอ่าสถานที่รถไฟฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะพี่พี่ว่าการปฏิบัติตัวนี่คิดควรทำยังไงบ้าง
ก็อย่างอื่นก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วงเรื่องความสะอาด
โอ้ครับผม
แล้วก็พี่น้องชาวลาวนี่ก็ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องการทำงาน
ครับผม
จะเป็นห่วงเรื่องทางประเทศเพื่อนบ้านทางพม่าทางเขมรมากกว่า
อ๋อด้วยประชากรเขาเยอะเนาะประมาณว่า
ก็คือ เยอะเยอะมาแย่งอาชีพ
ครับผม ครับผม
มาทำงานอาชีพสงวนมาทำงานที่อาชีพที่ผิดกฎหมายหวงห้ามของคนไทยอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อ๋อครับผม
มัน อย่างพี่พี่พี่ไม่ปล่อยนะคนไทยบางคนก็อาจจะปล่อย
ครับผม
เพราะว่า
อืมครับผม
เขาเขาไม่พอใจหรอกแต่ว่าเขาไม่อยากจะไปพูดไม่อยากจะไป
อ
อันนี้เฉยืๆ
มคือบางคนบาง
ทุกคนทุกคนไม่พอใจอยู่แล้ว
ใช่ บางคนเขาไม่อยากจะ
คนไทย ครับ
แบบก็
ไปยุ่งไปเออ
ก็ให้ผู้ที่มีอ่าส่วนเกี่ยวข้องจัดการแล้วกันบางคนอาจจะแบบนี้เนาะแต่บางคนก็อาจจะจัดการด้วยตัวเองหรือว่าช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือหรือว่าอ่าเขาเขาเรียกอะไรอาจจะบอกให้เจ้าหน้าที่อะไรเงี้ย
เออ ใช่พี่เห็นว่าถ้าเกิดทุกคนคนไทยนิ่งเฉยเนี่ยมันก็จะ
บานปานปลาย
เคยตัว
บานปลายมันก็จะ
โอ้ครับผม
บานปลาย
อืมมันก็จะอะไรนิ่งกันหมด
อืม
มันก็จะหละหลวมเนาะ
ครับครับ
หละหลวมแล้วก็เละเทะ
โอ้ ใช่ใช่ครับจริงๆอันนี้
เละเทะหมด
คืออันนี้ในมุมมองของพี่คนไทยเนาะผมว่าอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าสำสำหรับอาจจะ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 เน้นเฉพาะไอ้นั่นเนาะทุกคนเนาะเน้นเฉพาะอ่า
ครับ
แรงงานลาวคือ <coughs> เขาบอกถึงแรงงานเขาก็อยากจะเห็นให้คนไทยหัก
แม่น
เอาตรงเพราะว่าถ้าคนไทยหักเฮาเมตตาเฮานี่เฮาจะมีพื้นที่ในการทำงานเยอะเด้
แม่น
เพราะว่าอย่าลืมว่าประชากรเราน้อยแรงงานเฮาก็บ่หลาย
แม่นครับ
เรื่องการที่มาแบบอ่ายิ่งแย่งชิงบ่พื้นที่ในการทำงานแย่งชิงความหักนี่ก็หนึ่งเฮาต้องขยัน
แม่น
สองเฮาต้องซื่อสัตย์สามอย่าตั้งกลุ่มตั้งแก๊งเฮ็ดสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทยเท่านี้แหละอย่าสร้างชื่อเสียงในทางที่เสียเพราะฉะนั้นถ้าเฮ็ดแบบนี้จะเป็นการปิดโอกาสปิดกั้นโอกาสของคนที่มีโอกาสเข้ามาหาเงินในประเทศไทยอย่าลืมว่าบ้านเฮายังต้องพึ่งพิง
อืม แม่น
อ๋อ
เนาะประเทศไทยอีกหลายส่วนอ่าเพื่อนบ้าน
ครับ
ก็คือคล้ายๆว่าเป็น
กัมพูชาเมียนมาก็แล้วแต่เฮาบ่เฮาบ่ขอก้าวก่ายแล้วกันเนาะเพราะว่าให้เจ้าของประเทศ
หม้อข้าวหม้อแกง เป็นหม้อข้าวหม้อแกงของของเราเลยเนาะ
แม่นให้เจ้าของประเทศเพิ่น
อา
จัดการเพราะว่าเฮาบ่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายเลยอันนี้เฮาเน้นเฉพาะแรงงานลาวเนาะเข้า
แม่น ๆ
แม่น
มาในประเทศไทยหนึ่งปฏิบัติตัวเองให้ดีเนาะก็คือศึกษาสมมุติว่ามาในสวนสาธารณะนี่เพิ่นปฏิบัติตัวเองในความสะอาดนี่เน้นเลยคนพอประเทศไทยนี่เน้นเลยรักความสะอาดเนาะเพราะบ้านเมืองเป็นสะอาดแล้วก็ความมีระเบียบวินัย
แม่น
มารยาทกิริยามารยาทเนาะทุกคนกับสิ่งเหล่านี้เฮาก็เตือนกันนั่นแหละทุกคนก็มีโอกาสผิดพลาดแต่ว่าต้องเตือนกันแล้วก็ต้องฟังกันเนาะอย่าอย่าได้แบบว่าไปเฮ็ดหยังที่แบบว่ามันแบบบ่ดีบ่งาม
แม่นแม่นอ้าย
มันจะเป็นการอ่าเคยนะให้คนอคติต่อเฮาได้นะ
อืม
แม่น
สมมุติว่าคนนี้เฮ็ดบ่ดีหลายๆคนอาจจะได้รับผลกระทบอะนะ
แม่นแม่น
แม่นแม่นอ้าย
อันนี้เฉพาะแรงงานลาวนะก็จะฝากไว้ประมาณนี้ส่วนแรงงานเพื่อนบ้านเนาะอ่าก็ขอให้เป็นหน้าที่ของทางพี่น้องคนไทยเพิ่น
แม่น แม่นแม่นครับอ้าย
เอาจังซี่เฮาก็เฮาคุยกันส่ำนี้ซะก่อนเนาะสุดท้ายแล้วพี่พี่ฝากอะไรอยากฝากอะไรไหม
ก็ทุกทุกประเทศอะเนาะ
ครับผม
เหมือนกับพี่น้องคนลาวถ้าเกิดว่ามีคนไปทำอะไรที่ไม่ดีที่ประเทศลาวคนลาวก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็คนไทยก็เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ครับผมก็จะไม่ชอบ
ครับ
อ๋อ
โอ้ประมาณนี้ใช่ไหมก็สุดท้ายเนาะทุกคนเนาะ
ครับ
สุดท้ายเนาะอ่าบ่าวแจ๊บและก็พี่อสูรเนาะ
ครับผม
คือสองคนเขามาคุยกันอ่าในเรื่องของอ่าเรื่องหนึ่งเนาะเรื่องของน้ำจิตน้ำใจของคนไทย
อ่าแล้วก็
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และก็เรื่องของอ่า
รถไฟฟรี
รถอ่ารถไฟฟรีและก็เรื่องของแรงงานบางส่วนนี่คือเป็นการแนะนำกันนะ
แรงงานบางส่วน ใช่
เป็นการแนะนำกันเนาะกับ
แม่น แม่นอ้าย แม่น
ท้ายสุดก็ขอขอบคุณพี่อสูรเนาะแล้วก็อยากฝากช่องพี่อสูรอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับผม ครับผม
อสูรกายสายล่านะทุกคนเนาะก็อยากฝาก
ครับผมอสูรกายสายล่า
เข้าไปติดตามรับชมได้นะครับ
ครับผม
ช่องของ เอฟ ซี ของบ่าวลาวตามภาษาบ่าวลาวไปติดตามพี่อสูร
ครับผม
ครับผม
รวมถึงขอฝากเนื้อฝากตัวบ่าวแจ๊บพร้อมก็คือสตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บฝาก
เอฟ ซีบาแจ๊บนะ ปูนบาโบอยู่ข้างหลังบาโบข้างหลัง
บาวลีบ่าวแจ๊บเนาะ
ตามภาษาบ่าวลาวนี่
เออ
ฝากช่อง
และก็
บาบาต้นบาต้นหุ่นข้าง
น้องแหน่นะ
ฝากช่องบ่าวสมัยซื้อช่องไหนก็บ่าวสมัย
หลัง
บ่าวสมหมายพาทัวร์
เออบาวสมัยอ่า
แล้วก็ บ่าวสมัย
โดย
ข้างใน
พาทัวร์ทุกคนเนาะ
สบายดีขอฝากช่องแหน่เด้อเด้อ
ขอฝากช่องน้ำแน่
เบาเลยเบาเลย
ช่องบ่าวสมหมายพาทัวร์เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็คนติดตามกำลังได้ห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบ
ห้าสิบคน
เออทำเป็นกำลังใจให้กันตลอดไป
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
ขอ ขอกำลังใจจากพี่พี่ๆทุกทุกคนนั่นแหละครับ
ครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับก็กำลังนี้ครับพวกเราทั้งหมดกะขอลาไปก่อนในคลิปวิดีโอนี้
ครับผม โอเคครับ
ครับขอลา
คลิปวิดีโอหน้า
ผม
ไปก่อนนะครับสบายัดีสวัสดี
ค่อยเจอกันใหม่สวัสดีคร บสบายดี
คร
ครับ
ครับ
ับ
บ๊ายบาย
ผมขอบคุณนะครับพี่
ครับสบายดีครับสวัสดีครับ
อสูรสวัสดีครับผมครับผมครับผม